เห็นแล้วบ่ยาย
บ่ว่าเห็นเห็นน้ำอันนี่
บ่
หากาเขาก็ดีตาก็บ่ดี
บ่ พูดมันหายากเนาะ
เออหายากเลย
ยามว่างบ่ยายนี่
เออชั่วโมงว่างก็หากาเขามา
บ่
ว่า
มื้อนี้ได้เมนูแล้วบ่เที่ยง
จัก กินอาหารเก่านั่นนะ
บ่
อืม
เมื่อวานเขามาประชุมได้อิหยังเกาะของแจกเกาะ
อ่ะเอาน้ำตาลเลย
ปีบหนึ่งบ่
เดี๋ยวถุงเดียว
บ่ <laughs> สิมาหนึ่งบ่นี่
ยังมาแรงอะไร
บ่มื้อแลงสิมานะ
มันเป็นเพียงหัวหน่อย
กินดามคนได้บ่
สองคน
บ่
สามกับแมวดิ
อืมธรรมดาแหละ
เอออะไร
แมวก็มีชีวิตคือกันเนาะ
วาย มันก็อยากเอามันมาเลี้ยงก็รับผิดชอบมันละวะ
บ่ยายโอ้มื้อนี้คือใส่เสื้อพวงงามแท้ยายเสื้อคือมีลายดอกคืองามแท้งามคือคนแท้
อ้าวเชื่อเชื่อยี่ห้อ
บ่คือคนแท้ซะดอก
อ้าวคนก็ยังงาม
แม่นอยู่ดอกเนาะ
วายอดีแล้ว
เกิดโดนแล้วบ่ยายนี่เกิดพ.ศ.หยัง
ฮะ
พ.ศ.เกิด
ว่าแปดเจ็ดผู้แหล่
โอ้ยออกแล้วงวดนั้น
ฮะ
ออกแล้วแปดเจ็ด
แม่บอกว่านี่ตัวดาวน้องบัน
อือ จักแล้ว
ว่าไม่ใช่ถือเขากินใช่ไหม
ถือเขาไปยินกับโบใบเนี่ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องนายTamพาทำนะครับ
มันจะได้ มันจะได้ขายเฮือนไปซื้อได้
ซื้อเลขบ่
เดี๋ยวมันจะได้อยู่ห้องไม้ผลมา
อย่าไปทุ่มกับมันปานนั้นเนาะยาย
วายมันอยากได้ คนเฮามันอยากได้
อยากเลย
ไหว แต่เขาก็ยังอยาก
หัวก็มีเบิดแหละเนาะ เอายายฝากติดตามเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่ง
ภาคเพียง
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์
บ่
ให้ช่อง
บ่ถามชื่อของเพชรหรอ
<laughs>